สาวในฝันเปิดสเปคของพี่แจ็ค ชอบแบบนี้ใครตรงทุกข้อต่อคิวเลย เมื่อคืนวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม อากาเซ่ไทยไปรอต้อนรับเจ็คสัน หวังหรือพี่แจ็คกันอย่างแน่นเนืองสนามบิน บอกเลยว่าการมาเมืองไทยในครั้งนี้อบอุ่นสุดๆ ทำเอาแฮชแท็ก WelcomejacksonToThailand ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ และเมื่อวานที่ผ่านมา 8 กรกฎาคม 2565 พี่แจ็คได้เดินทางไปร่วมงานแถลงข่าว The Max Race World Opening Light เจ็คสัน หวัง ที่ลานพาร์คพารากอน งานนี้ก็มีแฟนคลับชาวไทยไปรอกันตั้งแต่เช้าอีกเช่นเคย สำหรับพี่แจ็คเป็นแรปเปอร์ นักร้อง นักแต่งเพลง และนักเต้นชาวฮ่องกง โดยเป็นสมาชิก GOT7 บอยแบนด์เกาหลีใต้ อดีตสังกัด JYP และได้ก่อตั้งบริษัทของตนชื่อ TEAM WANG ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เผยถึงสเปคสาวที่ชื่นชอบว่า ชอบผู้หญิงที่มีสุขภาพดี ประมาณว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบออกกำลังกาย และยังชอบผู้หญิงที่มีผิวสีแทน ที่มีนิสัยสุภาพ เป็นผู้ใหญ่และเป็นคนมีเสน่ห์